อ่าเผาเลยอ่าเย้เฮีย โอ้ยเฮีย เฮีย Meet the Soldier นายพลเอก
If fighting is sure to result in victory, then you must fight.
ชนะ ไม่จะไม่ชนะ สงครามให้เราถ้าเราไม่สู้และอย่างนะ
Sun Tzu said that,
ฉันจะบอกวิธีการเอาตัว รอดในสงครามที่จะ
and I'd say he knows a little more about fighting than you do, pal, because he invented it,
พูดถึงนี้นะ ถูกไหม นี่เข้าใจใช่ไหมว่ากูจะพูดอะไร
and then he perfected it so that no living man could best him in the ring of honor.
นี่คือการ เอาชีวิตรอดใน การต่อสู้ ด้วยปืนอา กาที่ไม่ใช้ไว้อากาเอาไอ้กูแล้วเอ้ยกูไปปั๊บกูใช้ปืนลูกซองยิงมันตายเอาระเบิดข้ามหัวกูไปเอาเดี๋ยวนี้กูเจอไอ้ medic มากกูก็ยิงมันคาอากาศได้ air shot ไปอ่านี่แหละไอ้กำนันมึงมานี่เลยอ่ากูโดนยิงกระสุนแล้วกูก็วิ่งไปแล้วกูผ่ากระสุนก็อ่าแล้วกูไปเลยไม่รู้โอเค
Then he used his fight money to buy two of every animal on earth.
อีก อย่างนะ ฉันเคยทำ ฟาร์มปศุสัตว์ โดยการเอา หมามากับหมากับ
And then he herded them onto a boat.
แกะมาเย็ด กัน
And then he beat the crap out of every single one.
แล้วก็มาทำ คว้างระเบิดไปอย่างนี้แล้วก็งี้เลยเฮ้ยไปเลยเฮ้ยนานี่ไปอ่าพอกูวิ่งไปเสร็จปุ๊บกูก็ใช้ rocket jump ไปยิงเอาแล้วก็สบายอยู่ด้านหลังก็ก็ตีแม่ง
<laughs> And from that day forward, any time a bunch of animals are together in one place, it's called a zoo.
แต่ถ้าพวกแกไม่คิดจะ เอาแล้วก็ พวกแกอย่าคิดว่าแกจะได้รอด จากฉันนะเว้ยเข้าใจไหม กูฟังไม่รู้เรื่องเลยเฮียคนพามันก็พาผิด เฮ้ยแม่งพาก็พาผิดกูก็ฟังไม่รู้เรื่องคนดูก็ไม่รู้เรื่อง ไอ้คนพากมึงช่วยพาลีหน่อยได้ไหมอ๋อคนดูไม่รู้เรื่องเลย
Unless it's a farm.